เดี๋ยวเก็บให้เสียงเอกดูครับ
โอ้โหบานเบอะเลยนะเมา
ไหน
ข้างบนนี่ก็มี
อุ้ยเจอเห็ดครับเดี๋ยว
โคตรหลายเลย
ไปทางไหนอ่ะ
นายเดินมาเห็นไหม
เห็นแล้วนี่
แต่เนี่ย
เดินปะ
เดี๋ยว ขอเจอดงเห็ดครับ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเกาะเสื้อป๊อด
ข้างบนก็มี
ใหญ่กว่านี้อีกไหมพี่น้องอยากได้ใหญ่กว่านี้อีกไหม เอ็มถอยหลังไป3 ก้าวเร็วนู่นนู่นกิ่งไม้เร็วเร็วเร็ว
ไหนวะ
ไหนวะ
ขาวๆอ่ะกิ่งไม้ที่เดินตรงไปเลย3 ก้าวเดินตรงหนึ่งเดินตรงไปขวามือนิดนึงขวามือนิดนึงก้มลง
โอ้
โอ้โห
ไหน
สุดยอดเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเอกเก็บโอ้ย
เราอะก็ต้องใช่
จุงกระแม่บอลกรุ๊ปเนี่ยครับ มากับบักกี้มึนครับแล้วก็เซียงเอ็มครับผมวันนี้เราจะเข้าป่าไปหาเห็ด ผมว่าผมมาไวแล้วนะนี่รถใครก็ไม่รู้นี่เอกมาบอกมันจะเอาไปขายอยู่ รถใครวะปล่อยยัง <laughs> มาหาเห็ดเหมือนกันครับเดี๋ยวมาดูว่าในป่าจะมีผักอะไรให้เราตามล่าหรือว่าเจอสัตว์อะไรแปลกๆบ้างเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับไปครับผมไปเจอข้างในไปครับ
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
และแล้วเราก็มาเจอของดีครับ
เอกอันนี้แม่นไหม
พานเอกบอกว่านั่นคือเห็ดทานใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
กินได้ใช่ไหม
ได้ดิ
ขออภัยนะพี่น้องผมเรื่องเห็ดนี่ผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะผมรู้จักแต่เห็ดเพาะ
เฮ้ย
อันเดียวกันไหมเนี่ย
ไม่เอาถุง
ใช่ใช่มันยังไม่แตก
มีถุงไหม
ถุงนี้ดิบอยมึงเอาถุงมาด้วยมึงไม่เอามา
ก็เอาแต่ถุงนี้มาไง
โอ้โห
มันมีของกินไง
เจริญแน่พี่เอกเอ้ย เอ้าอุ้ยมันกินได้ใช่ไหม
ได้ก็เห็ดถ่าน
โอ้โหอย่างสวยเลยพี่น้องเดี๋ยวนะ
สนอมสนอม
มีเยอะไหมเอ็ม
ฝั่งโน้นก็มี
นี่ครับโอ้โห
ใช่หมดเลยเนี่ยใช่หมดเลย
เก็บเลยเนาะโอ้ครับโอ้
นี่เห็ดถ่านสังเกตดูนะก็มันจะเป็นขาวๆดำๆเนี่ยพวกเนี้ยพวกที่แมงกินได้แต่เห็ดอะคนกินได้
อ๋อดูเคล็ดลับของเสียงของพระนี่ครับแมงกินได้คนก็กินได้
ใช่แต่ส่วนมากที่แมงกินไปแล้วคนกินก็ตายหลายรายก็มี
อ้าวจะดูยังไงอะทีนี้นี่ไงไม่เอาไปด้วยนะโคนมันขุดออก
แม่นหมดเลยแบบ
ฮะนู่นอยู่นู่นก็มีบ่เอาเด็ก
นี่แหละเรียกว่าเห็ดทาน
เห็ดทานเห็ดทานอยู่ไหนเอ่ยพันเอกเห็นอีกแล้วครับโอ้โหดอกเบลอเลยพี่น้อง
นู่นน่ะตรงนู้นก็มีเห็นไหมตรงไม้เขียวนายเดี๋ยวดูเอาหญ้าเขียวๆออกนั่นแหละก้มลงค่อยๆค่อยๆเออนั่นแหละเห็นไหม
เอ้ยยะโอ้เยอะ
เห็นเบื้องกือเปล่าเบื้องกือมันจะกิน
นี่นี่
เห็นไหม
เอาใส่ถุงนี่ครับโอ้เอาไปแกงใส่อะไรอร่อยนี่ใส่หม้อป่ะเออ <laughs> ที่ได้ออกจากป่าไหมเนี่ยต่อไปเดี๋ยวคนมาหาเพียบ โอ้นี่พี่น้องกำลังขึ้นอันนี้ก็ได้นะเอาได้เนาะ
นี่ไง
ใส่ถุง
เนี่ย
โอ้
แต่มันต้องหาใหม่เขียงจริงเลย
สุดยอดพี่น้อง ปาดคักคักคักสนมสนม
แต่ไม่เข้าโรงพยาบาลงานนี้เข้าโรงพยาบาลงานหน้าแหละ
ทำไม โอ้ยอย่าหาทำมีคนลงในเพจคนหากินชอบหากิน เอาเห็ดอะไรนะเห็ดเยื่อไผ่มาไอ้คนไม่รู้ก็บอกกินไปตายกินไปตายบอกโอ้อย่าหาทำด้วยไม่รู้ก็ไม่ต้องไปเม่นวะ
สงสารคนที่เขา
เห็ดเยื่อไผ่แพงที่หายเลยโคตรแพงเลย กินไปตายมาสั่น
ข้างในเห็ดน้ำเมาน้ำหมากไหล
นี่หวะ
เห็ดอะไรครับท่านผู้ชม
นี่แหละเห็ด นี่แหละเห็ดผึ้ง
พันเอกเห็น
เห็ดผึ้งแต่ไม่ใช่เห็ดผึ้งขมนะ
เดี๋ยวเราเก็บมาดูดิ
นี่แหละกินได้
อ้าวเก็บมาดูขอดูชัดๆนะ
นี่แหละ
นี่เหรอ
เขาเรียกว่าเห็ดอะไรวะเห็ดเต่าเห็ดเต่าอ่ะ
เห็ดตับเต่า ใช่ไหม
ใช่ใช่ เนี่ย
ใส่ถุง
ดูว่าผมจะโชว์อะไรให้ดู
บ้านเราก็สมบูรณ์นี่หวะ
เนี่ย
โอ้ยังไปไม่ถึงไหนเลยเพิ่งเข้ามาแป๊บเดียวเองทุกคน เจอเยอะแล้ว แวบนี่ครับ
อันนี้ก็อะไรลูกเสือสุดแล้ว
นี่ ธรรมดาที่ไหนโอ้เจออีกแล้วครับ สวยๆครับผมเดี๋ยวขอถ่ายรูปนะ
จะสวยเท่าอันนี้หรือเปล่าถ้าสวยเท่าอันนี้มาดูเร็ว
เดี๋ยวแป๊บนึง นี่โอ้โหเซนเอ็มเจอครับ เก็บเลยครับโอ้โหสวยๆครับผม
แม่งโคตรใหญ่ของพี่เอก
ไม่มีบ่
โคตรสวยเลย
มีสองดอกนี่เหรอ ว้าวเย็นนี้ได้แกงเห็ดครับ สวยๆครับผม เดี๋ยวไปดูของพรานเอกครับ
สีอย่างสวยเลย
น่ะ โอ้ ให้กินเลยโอ้ สวยเลย ป๊อด ตาดีเจอได้เหี่ยว
นี่ของหายากด้วยนะ
ของหายากครับผม ยังเอาเลย
เนี่ย เนี่ย
เครื่องคอนไม้เนาะ
นี่เนี่ย
โอ้สุดยอดพี่น้อง โอ้สวยมากเลย
เราเอารากเขาทิ้งไว้
นี่ครับโอ้ยยังแจ๋วเลยพี่น้องโอ้สนุกจริงๆคลิปนี้ เอ้ย โอ้โหอย่างดกเลยพี่น้องนี่ลูกอะไรนี่
ฮะ
ก้นเสดยนี่
ใคร
แพร่เสดย
ถ้ามันกินได้ก็ให้คอมเมนต์บอกด้วย
กินได้ไหมทุกคนใครเข้าป่าบ่อยฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่า
มึงก็เด็ดมาดูหน่อยดิ
มันคือ ลูกอะไร เดี๋ยวเก็บให้เสียง เอกดูครับ
โอ้โหบานเบอะเลยนะเมา
ไหน
ข้างบนนี่ก็มี
อุ้ยเจอเห็ดครับเดี๋ยว
โคตรหลายเลย
ไปทางไหนอ่ะ
นายเดินมาเห็นไหม
เห็นแล้วนี่
แต่เนี่ยนั่นแหละ
เบิร์นบะ
เดี๋ยว
นั่น
ขอเจอดงเห็ดครับ
บานเบอะเลย
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเกาะเสื้อป๊อด
ขบวนก็มี
เนี่ยโคตรดงเลยนี่เห็นไหม
นี่ครับเดี๋ยวไปใกล้ๆให้ดูครับ
เอามานี่เลย
นี่ครับ
ไล่ไปนี่เลยนู่นเต็มเลย้
โอ ดอกตุ้มๆ
ขาวเต็ม
อุ้มๆ
ขบวนก็เต็มเลย
นั่นแหละ
ไหนอ่ะ
นี่เรียกมาฟังนี่
โอ้นี่อีก
แม่นนั่นแหละ ยาว
นู่นนี่ครับ ฝั่งนี้ไม่เห็นมีอ่ะ
นี่ข้างล่างนี่ก็มี
นี่
โอ้ยสุดยอด
นู่นฝั่งพี่เอกยิ่งหลายอยู่นะมีแต่ดอกใหญ่ๆ
นี่เนาะเต็มเลย
ไปหาไปค่อยๆไปเก็บ
พาด นี่ครับ
ถ้าเก็บได้เก็บมาเลยตรงนั้นอ่ะ
ลองน้ำดิ
อะไรครับสิ่งเอ็มเก็บครับ
มันเห็ดอันนี้นี่หว่าเห็ดแป้งมันว่าที่เจพรเรียกอะ
ไม่ใช่เฮ็ดฐานอะไรบ่
มันมีน่าจะมีเขาเรียกคนละอย่างกันหรือเปล่า
เนาะ
คนเขมรน่าจะเรียกเห็ดแป้ง
เราลองเอาไปดูสองอย่าง
เนี่ยเห็ดแป้ง
อ๋อเห็ดมันจะมีไอ้ฝุ่นๆใช่ไหม
แม่น แม่นในเห็นยายพรเคยบอก
ไหนอีกตะกี้นี่ข้างบน
ข้างบน
กินได้ไหม
ฮะ
กินได้
ได้เห็ดแป้งกินได้ มองเห็ดอยู่ก็ขึ้น
โอ้บานสลอเฮ้ยเสียง
แต่อันนี้บ่แม่นเห็ดอันนั้นนะเนาะ
เฮ็ดอะไร
บ่รู้
เก็บมา
กินได้ปะ
เก็บมาก่อน มีกี่ดอก
หลายดอกแต่บ่ลอยบ่มีสัตว์กวนเลย
อะไร
ไหน
ไม่ถึงมั้ง
เห็ดอันนี้
สีอะไร
สีขาว
ไหนดูดิ
ผิวเรียบ
ผิวเรียบ ถ้าไอ เอ้ยอันนั้นดอกไหนดูข้างล่างดูข้างล่าง
เอาไปใกล้ๆดีกว่า
เอาเก็บมาดูดิ
เอาไปใกล้ๆเลย
อันเดียวกันไหม บอกเนี่ยมีสัตว์กินอยู่เนี่ย
ปึ๊บ
โอ้อันบนเอาไปได้ดอกเมาน้ำวะ
เอาไม่ได้ก็ไม่ต้องเอา
เดี๋ยวไปอันนี้มาก อันตราย เจ็บตัวครับโอ้โห คักเท่หัวนะ ฮะ
เห็ดเหมือนเห็ดตอมะม่วงเลย
โอ้ยมาอีกอะไรอีกทำไมไม่รู้จักเลย
เอาไม่เคยกินบ่
บอก
ที่เวลาตัดต้นมะม่วงแล้วมันชอบขึ้นกระตอมะม่วง
อ๋ออู้ ใหญ่ๆครับ นี่ครับ ข้างล่างสีชมพูออกดมแดง เอาตัดโคนออก เราจะตัดตรงตีนมันออกนะพี่น้อง
นี่
เดี๋ยวมันเต็มมือ
ยัง
ดีที่ผมเอาถุงมา แม่
นุ่นยิกเต็มเลยนะ
โอ้
รอน้ำออกก่อน
แม่นแหละเนี่ยว่าเห็ดแป้งอะ
สุดยอดพี่น้อง
เยอะไหม ไม่รู้จะพากันเดินไปทางไหนเดินไม่ดูเห็ดกันเลย
โอ้ เดินไปทางนู้นเลย
เดินอ้อมปลวกฝั่งนู่นดู ไม่ได้มองนะ
โอ้
ไปเก็บเลยเอ็มนู่น
เดี๋ยว
เนี่ยเห็นไหม เต็มเลย
สุดจัดครับ
ดูเต็มเลย
ธรรมดาที่ไหนพี่น้องผมเจอแล้วครับ
เฮ้ยไม่เจอของตัวเองอ่ะดอกนี้
เอ้าเสียนเอ็มเจออีกแล้วครับนี่พี่น้อง
ตัดไว้ก่อนตัดไว้ก่อนให้มันถ่ายถ่าย
เดี๋ยว เอาเชื้อไว้ที่เดิมเนาะ
ใช่ใช่
เอาเชื้อไว้ที่เดิมครับนี่ขูดเอาเชื้อออกครับผมไม่ได้เอามีดมา เอาช้อนมากะว่าหาเห็ดเพาะเลยนะ แต่ว่ายังไม่เจอเห็ดเพาะเลยครับ โอ้สวยๆพี่น้องเนื้อแน่นตึ๊บ มันคือยาครับผมนี่ เมาหมานแล้ว เฮ้ยเจออีกแล้วบ่ ต้องหาดีๆนะพี่น้องมันเนี่ยมันกลมกลืนกับหญ้ามากเลยไอ้ใบไม้มากเลย
เดี๋ยวช่วยนะจำ
ผมเดินเหยียบแล้วดอกนึง
จำอะไรเดี๋ยว
ไหน
วัดลงๆไว้ให้แล้ว นี่
เฮ้ย นี่ครับ
ถ้าเจอแล้วนั่งมองเลยถ้าเจอแล้วนั่งเลยเจอแล้วนั่งแล้วมองลาบๆมันจะเจอง่าย
นี่
มันนี่ละพอเราอยู่เหนือใบไม้มองยาก
เออ
นี่
นี่
เก็บไปเลย
โห
เก็บเลย
อย่างเยอะอย่างเยอะ เดี๋ยวนะ
มันเหลือช่องให้เห็นหน่อยจริงๆเลย
ใช่นิดเดียวแค่นั้นแหละเพราะว่ามันเกิดใต้ใบไม้
ผ่านแล้วนุผ่านแล้วนุ นุไม่ได้มา นุมัวแต่นอน
นอนไปเลย
โอ้
สนุกได้นานๆมาหาที
สนุกเลยสนุกมากเลยตอนนี้ โอ้พี่น้องจะเต็มถุงอยู่แล้ว มาถุงเดียวด้วย
นู่นไปเจอของใหญ่พี่เอก
เห็นเลยไปดูของเส้นเอกครับ โตกินหากินหมานไหน
นี่ครับนี่ครับ
โอ้ ดอกเบลเลอร์เลยพี่น้อง เอาเลย เออโอ้น้ำ โอ้นี่ครับ
จบรอบนี้ไปปีหน้าเจอกัน
ปีหน้าฝนตกหนักๆแล้วมาอีก
เดี๋ยวนี้เมียมาดอก
โอ้ลองดู สุดยอด
ไปเรา
ไป
ต่อ ไม่ไปไหนกันเราก็อยู่โซนนี้แหละ
โซนเห็ดผึ้งแล้วเนี่ย
เจออีกแล้วแต่ดอกมันก็ใหญ่
ไหนเก็บมาเลย ไหน
นี่นะครับ นิดเดียวเอง
โอ้ดูมันอยู่ดิพี่น้องดูเขาอยู่สิ
โอ้โหดูดิเนี่ย
มองไม่เห็นแล้วต้องสังเกตดีๆครับ
บอกแล้วกินผักบุ้งกันเยอะ
ดีนะวันนี้ผมมีสปอนเซอร์มาให้แบบเป็นวิตามิน B12
ตัวดีดด้วย เอ็มร้อยเด็ก โอ้อะเดี๋ยวไปถ่ายนู้น
สวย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 
สนอมสนอม
สุดยอดเลย
ไหนข้างต้นไม้
ๆเดี๋ยว
เฮ้ยผมว่า เราปักหลักหาตรงนี้ดีกว่าป่ะ
มันก็ตัวนี้อยู่แล้วเนี่ย
เออเนี่ยตอนเนี้ย
อยู่แค่นี้
มันเหมือนโซนเห็ดผึ้งเลยตรงเนี้ย
ใช่
นี่
ไม่ได้ยังไม่ได้ไปไหนไกลแล้วก็อยู่แค่นี้แหละ
โอ้เดินผ่านมาแล้วพี่น้องนี่
คือตรงที่เราจอดที่แรกอะ แต่ใบไม้มันปิดฝั่งนู่นไง
เออเดินผ่านมาแล้วครับ
แล้วนี้เราต้องเดินอ้อมๆดูอะ
ใช่มันต้องถ้ามันเจอปุ๊บมันต้องเดินบนเลย
เออมันนี่โซนเห็ดผึ้งครับ
ต้องเดินเป็นวงกลมแล้ว ตายหลายต้นแล้ว
เพราะว่า เห็ดพวกนี้มันโตเร็วมากเลยนะตอนเนี้ย
นะ
เพราะว่าบางทีเราเดินผ่านไปปุ๊บอันเล็กๆเองพอเราหันกลับมาชิดมันโตก็มีเพราะว่าช่วงมัน
อนุคณปีอะไรโอ้เจออีกแล้วครับนี่ครับหนึ่งดอกสองดอกเก็บมาเลย
ดูโคตรยาก
โอ้โหดูยากมากพี่น้องเสียงเอ็มเดินเหยียบไปอันหนึ่ง ผมเหยียบอันหนึ่ง มองยากครับ
เรียกว่าเหยียบเตะก็จุย
ขี่ไปไม้ไปขี่ไปขี่มาเอ้าเจอเห็ดเจอเลย กำลังโผล่ เนี่ยมันสีเดียวกับใบไม้เลยกลมกลืนมากเลย โอ้มีเสียงผึ้งบินด้วยครับ สายผึ้งย้ายรัง
นี่แหละ
นี่ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติเนาะ แม่เข้ามาเจอเสียงนกเสียงกา เสียงผึ้งบินอีก
มีแรง
ต้องนั่งหานะ ยืนหาไม่ได้เลยน้องเดินหาบางทีเดินเตะด้วยนั่งหาปุ๊บนี่ค่อยๆมองค่อยๆชำเลืองเอ้าเจอ
มันจะเห็นช่วงเนี้ย เป็นเหมือนกันนะ
ใช่
ที่มันโผล่มาจากใบไม้
ใช่
ช่วงนี้ใส่ถุงไว้ สนามสนามนู่นอีกดอกนึงนะ
ไหน
ยังไงตรงต้นไม้มองไปตรงต้นไม้โคนต้นน่ะก่อนถึงต้นไม้เห็นยัง
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วนี่พี่น้องเสียงเอ็มเจออีกแล้ว
ต้องใจเย็นจริง
ตอนนี้กิ้งกือกิ้งกือคู่ โอ้ยสุดยอดพี่น้อง มัน พันเอกเจอครับ
เก็บนะ
โอ้นี่อันเก่ามันอันนี้ฮะ
ไม่เก่านะมันใหญ่กว่านี้อีกนะ
ไม่ใช่อันนี้มันแตก เนี่ย
เฮ้ยอันนั้นเอาพยายามเอาใบไม้ปิดไว้เฮ้ยมันได้ไหมมันแข็งไหม
ไม่แข็งมันจะเริ่มมันเริ่มเน่าแล้วอ่ะ
อ๋อทาง
ให้อันนี้
ดอกนึง
ไหน พันเอ็มเจออีกแล้วครับนู่นพันเอกก็เจออีก เชียงถ่ายยัง ขนาดนี้
อยากได้ใหญ่กว่านี้อีกไหมพี่น้องอยากได้ใหญ่กว่านี้อีกไหม เอ็มถอยหลังไป3 ก้าวเร็วนู่นนู่นกิ่งไม้เร็วเร็วเร็ว
ไหนวะ
ไหนวะ
ขาวๆอ่ะกิ่งไม้ที่เดินตรงไปเลย3 ก้าวเดินตรงหนึ่งเดินตรงไปขวามือนิดนึงขวามือนิดนึงก้มลง โอ้โห
ไหน
สุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเอาเอ๊ะเก็บ
ไม่ตาดีเหรอวะ
เฮ้ยทำไมมองเห็นวะ ป๊าด โคตรใหญ่เลยเอ็ม
มันโคตรใจเลย
โอ้ทุกคนใหญ่มาก โอ้ย อึ้งไม่ไหวอึ้งไม่ไหว โอ้ สุดๆครับ
โคตรใหญ่เลย สนุกเลย
สรุปแล้วเดี๋ยวดอกนั้นจะไม่เอาใช่ไหม
ไหน เอายุทิ้งไว้ก่อน
โอ้
เก็บเก็บเก็บ
เยอะจริงเยอะจริงหาตัดเลยนะ
เลย
ตัดจำๆเลย
โอ้
แต่จริงอ่ะอยากให้ตัดเลยอะเมา
ฮะ
อยากให้ตัดอย่างนี้เลย
มันไม่มีมีดอะดิ
เอาละ
โคตรใหญ่
โอ้ ใหญ่กว่าเท่าหน้า
แจ๋ว โอ้โห
นี่ครับท่านผู้ชมไปดูของพันเอก
เพราะว่ามองไม่เห็นนะดำปื้อเลย
อ่ะมันดอกใหญ่
อันนี้ใหญ่สุดแล้วมั้งเนี่ย
ใหญ่สุดๆโอ้มีใหญ่หลายดอกนะ
ตัดเห็ดไม่ต้องตัดเสียดายหรอกเนี่ยตัดไปเลยเนี่ยเชื้อเขาจะได้
อ๋อ
นี่
โอ้โห สุดยอด
ปลายช้อนดิ
โอ้อันนี้มันเน่าเนาะ
ไม่เป็นไรมันเน่าแล้วมันเป็นแค่ตรงนั้นแหละ
เออ
ปล่อยเลยเดี๋ยวเราไปเล็มทีหลัง เพราะเชื้อเห็ดมันอยู่แค่ตรงตีน
โอเค
เราเอาออกไปอีกก็ไม่มีประโยชน์แล้ว
ว้าว ดีใจ ได้กินแกงเห็ดแล้ว
ไปตรงนู้น
มีเห็ดให้ขนมปังกินแล้ว โอ้โหนี่รอยกิ้งกือกินครับนี่แบบนี้ฮะ รอยกิ้งกือกินแต่ไม่เป็นไรเรากินซ้ำเขา อ่ะ กัดแรงเม็ดก็เม็ด
นี่เห็นไหม
ไม่ตัวหมานครับ
อันนี้ก็ถือว่าดอกใหญ่นะครับเนี่ยแต่ว่าเนี่ย
ตาดีสุดๆไอตัวนี้
เราตัดไปเลยครับไม่ต้องไปเสียดายเขา เพราะว่า เนี่ย
โอ้
แล้วเราก็ทิ้งไว้
ทิ้งไว้
เอาอะไรปิดไว้ข้างใน
เนี่ยแถวนี้อาจจะเดิน
นี่พวกนี้เชื้อทั้งนั้นแหละ
อาจจะมีอีกนะพี่น้องนี่แถวนี้แต่แล้วมันมองยากครับ ทุกคนว่าต้นอะไรนี่
ต้นกรอย
มันคือต้นกรอยครับเคยต้นกรอยครับเคยกินไหม
ไม่ได้กินนานเลย
ที่เขาขุดแล้วเขาก็ไปเหยียบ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 ให้ยางมันออกเพราะยางมันคันมากครับ
ต้องไปหมักไว้แช่ไว้
ของอะไรทำยากๆทำไมมันชอบอร่อยวะ
อ๋อไม่ได้นอนอยู่แล้วของป่าเนาะ
ของป่าครับยังไงก็อร่อย
ของป่าเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอด นี่ครับ ผลงานพรานเมาครับ นี่สิ่งนี้กำลังตัดออกมา เดี๋ยวนั่งก่อนเดี๋ยวเจออีก แน่นอน
ป่าจะกูหลงป่าไปรอบนึงแล้วนี่
โอ้ดูครับ
ลงทำไม
หลงแล้วมันหาทางออกไม่เห็นนะ
ผมคืออะไรคือเขา
อ๋อไม่เคยมาป่านี่บ่
ผมคืออะไรคือเขาเฮ็ดเนี่ย
มาอยู่ มาอยู่มันก้มหน้าหาเฮ็ดอ้ย่างเดียว
โอ ดูครับ
เฮ็ดของเรา
เห็ดอะไรเหลืองๆนะ
นู่นน่ะมึงไปหาไหนมา
อ๋อเห็ดผึ่งบ่
ทางนู้น
ไม่เห็นถึง
โอ้
นู่นน่ะ
โอ
แม่นบ่ ไม่ได้แต่เขาเยอะแยะมันบอกว่ามันนั่นว่า
้ หมานดูครับ สามคนเลยหมาน แต่หาแยกกันหาสิบ่ค่อยหมานเท่าไหร่นะ
นั่นดู ก็ยังว่าไหนมึงหาปองไหน
นี่แหละ
อยู่ทางขาเข่าปะ บ่เบิ่นบักแก่ทางล่าง
แต่เห็ดเพาะตอนเข้าตรงนี้แล้วอ่ะเห็น
ตรงไหน จะชื่นอยู่ตรงนั้น
แต่มึงหาไม้ตรงนั้นแหละที่มึงพูดน่ะ
ดอกเก่ามันเยอะเห็ดเพาะอ่ะ
ยังกำลังมาหาใหม่
มานี่ยังไม่เจอเลยเห็นเต็มเลยดอกเก่ามันน่ะดอกที่มันแตกมันแก่นะ
ผมเดินให้มันงอกออกขึ้นมาใหม่แล้วก็ทับไปอีก
ว่าไปบ่แม่น
โอ้ได้เยอะครับได้พอต้ม
แม่พ่อข้างหลัง
ได้พอกินได้พอกิน
แม่เอกว่า
เอาละครับมาเจออีกหนึ่งสายพันธุ์ครับผม CNM เจอ เห็ดน้ำหมากครับนี่ ดอกแรกของเราวันนี้ครับ เพิ่งเจอตัวเล็กนิดเดียว คงจะหายังไงเนี่ยใบไม้เยอะขนาดนี้
ไหนดูดิใช่เห็ดน้ำหมากไหม อันนี้ขอบอกตรงเลยว่าไม่ใช่เห็ดน้ำหมาก
อ๋อเห็ดอะไร
ไม่ใช่เห็ดน้ำหมาก
อ๋อ
เห็ดน้ำหมากจะบางกว่านี้อีกจะออกชมพู
แล้วกินได้ไหม อ๋อ แล้วเห็ดอะไร
ยังไม่รู้เลยว่าเห็ดอะไรแต่ไม่ใช่เห็ดน้ำหมาก
แล้วกินได้ไหม
เห็ดน้ำหมากจะเหมือนเห็ด ใบขาวๆอย่างนี้แหละ กินได้เหมือนกัน
โอเคถ้ากินได้ก็ปลอดภัยโอเคครับผมตอนนี้มาถึงบ้านนะครับ พูดเบาพูดดังไม่ได้ลูกสาวนอน เนี่ยผมเดี๋ยวให้ดูครับ ผลงานอย่างนี้เลยโคตรเยอะอ่ะ
คนนี้อีกเห็ดแรกมันจะเป็นแบบคล้ายๆตรงนี้แหละสไตล์นี้แหละ
เอาละ เซิร์ช
ว่าเห็นเน่า
เอาคนละสายพันธุ์ครับเอาละครับมาถึงบ้านแล้วครับผมนี่ฮะ
เต็มเลยแต่
ธรรมดาที่ไหน
รับโจ เฮ้ย วิ่งดิ เฮ้ย
นี่ครับ ยังเอาอ่ะพี่น้อง โคตรเยอะอะ โอ้ มาถึงบ้านแล้วครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะแบ่งกันนะฮะ อ่ะ แบ่งเลยเซียน จะแบ่งกันแล้วก็จะกลับบ้านครับผม ไป แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหาเห็ดครั้งแรกในชีวิตผมที่แบบหาจริงจังนะ ห่างหายวงการไปประมาณ 20 กว่าปี
นะครับ ติดตามเราดูตอนแกง
ไป ซื้อเห็ดกินนะครับผม นะครับ ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ สนอม สนอม
สนับ
สนับ